ผมชื่อภพ ผมเป็นเพียงเด็กนักเรียนคนหนึ่ง หน้าที่เดียวของผมคือการไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือ เพียงเท่านี้ผมว่าก็เพียงพอแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผมต้องพบเจอทุกวัน ผมเห็นสิ่งเหล่านี้แทบทุกวันจนชินตา เหมือนเป็นสิ่งที่ใครๆ ก็ทำกัน ผมก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ใครในสังคมต้องเดือดร้อนบ้าง บางครั้งผมก็ทำสิ่งเหล่านี้เสียเอง เพราะคนเรามักมองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งปกติทั่วไป จึงทำให้เรามองข้ามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสังคม การละเลยความดีที่ควรทำ หน้าที่พลเมืองดีที่ควรเป็นของทุกคน อาจเป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจอีกครั้ง ความเคยชินที่เกิดขึ้นในสังคมทำให้ผมมองข้ามหลาย ๆ เรื่องไป
ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ พระองค์ยังพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรชาวไทยนะคะ มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมกันทำความดี เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครูครับ แล้วทำไมเราต้องเป็นจิตอาสาล่ะครับ เราทำแค่หน้าที่ของตัวเองไม่ได้เหรอครับ
ก็เพราะว่าการเป็นจิตอาสาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมืองดี ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนยังไงล่ะจ๊ะ งานบำเพ็ญประโยชน์ เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ แค่เท่านี้นะคะ บ้านเมืองหรือว่าสังคมของเราก็จะสงบสุขได้ นอกจากนี้นะคะ หากเราเนี่ยมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวแล้วก็ชุมชนของเรา ก็จะทำให้เรามีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เมื่อต่อไปนักเรียนเติบโตขึ้นมีงานทำก็ต้องรักงาน สู้งานทำงานจนสำเร็จ เรียนรู้การทำงานทำให้สามารถเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้
หากเราอยากให้สังคมเรานั้นน่าอยู่ มันก็เริ่มง่ายๆ จากตัวเรา ความเป็นพลเมืองดี เริ่มที่ตัวเราเองก่อน หากเราทำความดี เพื่อผู้อื่น เพื่อสังคม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อย่างน้อย ความสุขก็เกิดขึ้นที่ใจเรา สังคมก็จะดีขึ้นได้ หากทุกคนเริ่มต้นจากการเป็นพลเมืองที่ดี
ความสุขความสบายทั้งหลายนั้น เกิดขึ้นได้ด้วยการทำงานและทำความดี เด็กทุกคนจึงต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และฝึกอบรมตนให้เต็มที่ จะได้สามารถประกอบอาชีพการงาน และปฏิบัติบำเพ็ญความดี เพื่อสร้างสรรค์ความสุขความเจริญ ทั้งของตนเองและส่วนรวมได้ในอนาคต